สวัสดีครับผมนักศึกษาวิชาฐานไม่ใช่ผู้เล่นนะครับผมนายธีรภัทรโคตนานะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเป็นตัวแทนนะครับจากกลุ่มที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับแต่รู้ว่าน่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายนะครับเพราะขนาดส่งก็ยังส่งคนสุดท้ายได้ใบงานก็ยังได้กลุ่มสุดท้ายเพราะฉะนั้นผมขอขอคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายนะผมลืมไปแล้วจริงๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม และผมก็เพิ่งกลับมาจากเขาชนไก่นะครับคลิปนี้อาจจะดูเหนื่อยๆหรืออาจจะไม่มีคุณภาพผมต้องขออภัยจริงๆครับเพราะว่า อาจารย์ต้องการงานอย่างเร่งด่วนและผมก็ทำอย่างเร่งด่วนด้วยเช่นกันซึ่งเป็นความผิดของผมเองนะครับที่ผมเนี่ยไม่รีบทำให้มันเสร็จๆไปก่อนนะครับผมต้องขออภัยจริงๆครับผม อ่ะนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าถึงเนื้อหานะครับผมจะพาไปดูคลิปที่เราได้ลงพื้นที่กันก่อนแล้วกันนะครับผมนะงั้นไปเริ่มกันเลยครับผม จุดแรกนะครับก็คือเรื่องของตรงบริเวณบนบกนะครับเราได้ทำการเนี่ยหยิบนะครับใช้คำว่าหยิบนะครับหยิบดินเนี่ยมาใส่ในขวดนะครับภาชนะเล็กๆนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะวัดกรดเบสโดยเราผสมน้ำลงไปด้วยนะครับผมนะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มที่จะไปศึกษาในบริเวณเอ้ยอ่าใช่ครับในบริเวณสระน้ำประตูสามนะครับเพื่อที่จะศึกษาระบบนิเวศในน้ำต่อนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มที่จะหาทำเลนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะหย่อนขวดนะครับลงไปนะครับและก็หย่อนห่วงลงไปด้วยนะครับขวดเนี่ยเราจะวัดเรื่องของอุณหภูมิบนผิวน้ำและความเป็นกรดเบสครับและห่วงเนี่ยเราจะโยนลงไปเพื่อวัดนะครับผมเรื่องของความลึกในการส่องผ่านของแสงก็คือเราโยนหย่อนลงไปนะครับ โดยที่เราหย่อนลงไปเนี่ยแล้วห่วงเนี่ยนะครับมันหายไปกับน้ำคือเรามองไม่เห็นห่วงแล้วนะครับ แล้วเราก็เอามาวัดนะครับโดยการใช้ตลับเมตรแล้วเราจะวัดเป็นเมตรกันนะ และหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการตักน้ำและวัดห่วงเรียบร้อยหรือโยนห่วงลงไปในน้ำแล้วเนี่ยนะครับเราก็เริ่มนะครับเอาน้ำนะครับที่เราตักได้เนี่ยมาใส่ในขวดภาชนะอันเล็กๆอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่เลยนะครับตามนี้เลยนะครับเหมือนกรอกขวด กินน้ำไอ้นี่เลยเหล้าขาวเลย <laughs> นะครับผมและหลังจากนั้นนะครับเราก็เริ่มที่จะวัดห่วงก่อนนะครับก็คือเราจะเอาตลับเมตรเนี่ยวัด โดยเริ่มจากจุดที่เปียกนะครับ และพอถึงจุดที่มันไม่เปียกเนี่ยเราก็จะหยุดอยู่ตรงนั้นนะครับเพื่อที่เราจะวัด ความลึกในการส่องผ่านของแสงเนาะ และหลังจากนั้นนะครับเราก็วัดอุณหภูมิของน้ำต่อไปนะครับผมนะว่ามันป่วยไหมไม่ใช่นะครับว่ามันเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับผมก็จะไปสรุปเนื้อหาให้อีกทีหนึ่งนะครับที่หลังเนาะ และหลังจากนั้นเราก็วัดความเป็นกรดเบสอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้เราก็ นี่ครับทำทุกไอ้นี่เลยนะครับผมก็ทั้งบนบกและบริเวณในน้ำเนี่ยนะครับก็วัดความเป็นกรดเบสทั้งคู่เลยเนาะ ผมว่าอ่านเองดีกว่านะครับผมขี้เกียจแล้ว อ่ะนี่ก็คือสรุปนะครับผมนะที่ผม ได้ทำการนะครับ ผมว่าผมโดนตัดคะแนนได้เลย <laughs> ผู้เล่นนะครับผมก็ผมก็ได้ทำการเอ่อเขียนเรื่องของข้อมูลไว้แล้วแหละว่าเราวัดความเป็นกรดเบสได้เท่าไหร่อุณหภูมิได้เท่าไหร่แล้วว่าความลึกอะไรพวกนี้เราวัดได้กี่เมตรนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีหนึ่งแล้วกันก็คือตอนนี้แหละนะครับ ผิวดินนะครับเราวัดได้ประมาณยี่สิบห้าองศาครับความเป็นกรดเบสนะครับกลางๆนะครับผมส่วนสิ่งมีชีวิตที่เราพบเนี่ยแมลงเต่าทองกับมดเนาะส่วนที่เหลือผมขอไม่อธิบายกันผมว่าผมอธิบายที่เป็นเนื้อหาสำคัญดีกว่านะครับ ส่วนต่อมานะครับระบบนิเวศในน้ำนะครับที่เราศึกษาเนี่ยก็ศึกษาบริเวณสันน้ำประตูสามเนาะ ความลึกในการส่องผ่านของแสงนะครับเราวัดได้หนึ่งเมตรนะครับอุณหภูมิที่เราวัดได้นะครับจากผิวน้ำเนี่ยยี่สิบหกองศานะครับ ความเป็นกรดเบสก็เหมือนกันเลยครับกลางๆเลขเจ็ดเนาะสิ่งมีชีวิตที่พบก็มีลูกอ๊อดและก็ปลาครับ ประมาณนี้ครับผมนะและก็สรุปการศึกษาเนี่ยนะครับระบบนิเวศที่เราศึกษานะครับมีลักษณะเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมจะอ่านให้ฟังแล้วกัน สิ่งมีชีวิตทั้งสัตว์และพืชนะครับมีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมและมีหลายปัจจัยที่เกื้อหนุนกันเช่นมดทำให้ดินนะครับมีรูพรวนทำให้น้ำและออกซิเจนเนี่ยไปถึงรากพืชนะครับอุณหภูมิของน้ำเนี่ยช่วยในการดำรงชีวิตของปลาเป็นต้นแสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตกับ สิ่งแวดล้อมเนี่ยทำหน้าที่ร่วมกันครับมีความสัมพันธ์กันในวัฏจักรในการดำรงชีวิตครับผม และนี่ก็คือสิ่งที่เราสรุปมาได้ครับผมจากการศึกษาระบบนิเวศภายในโรงเรียนและผมนายธีรภัทร โคตนาขอจบการ present งานไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับผม โดนตัดไหมในคะแนน